สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ พบกับผม Sir Uric อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาดู Rimworld อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมจะมาลองทำเกี่ยวกับ Mods ดูนะฮะ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจมั่งนะฮะ นี่คือส่วนที่ผมลงไว้นะฮะ ตัวโครนี่ก็ ตัวคอนี่ก็เป็นตัวที่มากับเกมอยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น เป็นตัวโคตรเจ๋งเลยพูดง่ายๆนะครับสำหรับ EdB PrepareCarefully นี่ฮะ ก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่เจ๋งที่สุด สามารถที่จะกำเนิดเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเจ๋งยังไงเราค่อยไปดูกันนะฮะสำหรับตัวที่สามนี้เป็นตัวสามารถทำให้หมอของเรานี่เก่งกาจสามารถเพิ่มมากขึ้นนะฮะ สามารถที่จะรักษาได้ทุกแทบทุกอาการทั้งกระดูกหักอ่ากระดูกสันหลังหักหรือพวกแผลเก่าทั้งหลายนะฮะ สามารถรักษาได้ นี่ก็เป็นตัวเจ๋งอีกตัวหนึ่งสำหรับ Rim Effect นะฮะ เป็นตัวที่เพิ่มปืนอวกาศ พูดว่าไง ปืนอนาคตอย่างนี้นะฮะ มาสามารถเราสร้างขึ้นมาใช้ได้นั่นเอง นี่ก็เป็นตัวเดียวกันนะฮะ คือพอเข้าไปตัวนี้มันจะเพิ่มโต๊ะให้เราได้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้คือ ตัวที่เราสร้างขึ้นมาสร้างสิ่งพวกนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราเอาคนเนี่ยไปซ้อมฝึกซ้อมให้เก่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ยิงปืนหรืออะไรพวกนี้อย่างที่เห็นภาพนี้ฮะ เป็นที่เราซ้อมอ่าขึ้นมาให้กับคนของเราฝึกนั่นเองอ่าสำหรับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เพิ่มประสิทธิภาพ หมอ เครื่องขุดเจาะ การทำอาหาร หรือกระทั่งอาวุธให้กับคนของเราเนี่ยให้เก่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็เป็นตัวค่อนข้างโกงอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้มันคืออะไรวะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ อ่า ขอผ่านไปแล้วกันนะฮะ ตัวนี้ก็เพิ่มปืนขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ เพิ่มปืนเหมือนกัน ผมลงหลายๆตัวนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเพิ่มปืนในตัวเดียวกัน ก็คือมันจะเพิ่มปืนเพิ่มอะไรขึ้นมาให้นะฮะสำหรับสุดท้าย สุดท้ายคือ เวลาเราขุดแร่เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยขุดทีเดียวไปเลย แร่ไม่กี่อันเนี่ยเราขุดไปเลย ไม่ต้องรอให้มันปรากฏตัวออกมานะฮะ นี่ก็จะผมจะเปิดไว้ทั้งหมดนะ เราก็เข้าไปลองเล่นดูนะฮะ เรามาดูความสามารถของตัวแรกเลยดีกว่า เรามาสร้างโคโลนีใหม่กันเลย เอายังไงก็ได้ เอาระดับสองแล้วกัน แค่ทำให้ดูเฉยๆนะฮะ พอเราเข้ามาเสร็จปั๊บ เราก็จะเห็นเป็นแบบปกติเลย แต่สิ่งที่ Mods มันให้เรามาก็คือตัวนี้นะฮะ กดเข้าไปเลย นี่จะเห็นขึ้นว่าขึ้นมาเลย มันก็จะมีคล้ายๆกันแหละ แต่เห็นชัดเจนมากกว่าว่าจะลักษณะไปไหน เราจะ แรนดอมได้ละเอียดมากขึ้นนะฮะ แล้วก็สามารถจัดแจงได้ทุกอย่างเลย สมมติว่าเราไม่พอใจในโซนนี้เราจะแรนดอมทั้งหมด แน่มันก็จะแรนดอมทั้งหมดไปให้ แต่ถ้าเราพอใจในแบบนี้ละแต่เราไม่พอใจรูปร่าง ไม่พอใจชื่อกันเลย พอใจชื่อเราก็แรนดอมชื่อไป คือ คือไม่อยากพิมพ์เองงั้นแต่อยากแรนดอมหาชื่อเท่ๆ แล้วก็แรนดอมไปได้ อายุเริ่มจากไหน มันสูง มันต่ำสุดแค่สิบห้านะ สูงสุดผมไม่รู้ เราเพิ่มได้เรื่อยๆนะฮะ เป็นพันปีก็ได้ เป็นมนุษย์อมตะไปเลย หรือเราจะมา อ่า แรนดอมเกี่ยวกับภูมิหลังของตัวละคร อ่า ตัวละครตอนเด็กเป็นไร ตอนโตทำอาชีพอะไร อย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเกี่ยวความสามารถ ซึ่งนั่นก็จะเกี่ยวการใช้อาวุธอะไรพวกนี้มากกว่า ก็ดูเอานะฮะ หรือเอา อ่า ความสามารถก็ได้ พวกนี้นะฮะ ก็ลองแรนดอมหรือเลือกไปเลยก็ได้นะฮะ ทีนี้เราพอใจในพวกนี้แหละ เราไม่พอใจรูปร่างหน้าตา ทรงผมทรงผม อ่า หรือร่างกายหรืออะไรก็เลือกไปได้เลยนะฮะ ก็ว่ากันไปนะฮะ ทีนี้ก็เราไม่อยากทำงานแรนดอมไปก็ได้ มันลักษณะของรูปร่างเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับ อ่า อาชีพตอนโตนะฮะ ก็คือตัวนี้เอง นี่ อยู่กินเยอะกินน้อย เป็นตำรวจ เป็นครู เป็นอะไรเงี้ย ก็จะมีลักษณะร่างกายที่แตกต่างกัน เราก็เลือกเลือกเอานะฮะ สีพงสีผิวได้หมด และที่สำคัญคือ skill นะฮะ skill เนี่ย เราก็สามารถที่จะมาเพิ่มได้ไม่จำกัดเลย ถึงมันจะมีค่าสำหรับทำแค่นี้ แต่เราสามารถทำไปจนติดลบได้เลยนะครับ คือ คือเราไม่จำเป็นต้องยังไง เลือกอะไรหนึ่งเราเลือกหมดเลย แต่เราไม่ชอบไง เราชอบที่จะทำแค่มันยิงได้แบบสุดยอด หรือว่าทำอาหาร หรือว่าขุดแร่ หรือว่าวิจัยปลูกผัก สร้างสิ่งก่อสร้าง หรือการใช้มีดอย่างแบบ เอ่อ เรียกว่าจอมยุทธเลย หรือว่ามีการพูดพูดจาที่เจ๋ง ทำอาหารได้แจ๋ว เป็นหมอที่สุดยอดเทพนะฮะ แล้วมีหรือเอาคนเป็นอาร์ต หรือสามารถที่สร้างสิ่งของได้แบบเทพเราก็เลือกเอาเลยนะฮะ หรือจิตเต็มทั้งหมดเลยก็ได้ แต่ทีนี้ เราไม่จำเป็นต้องเลือกทุกอย่างไง นะฮะ นี่คือส่วนหนึ่ง ที่เราสามารถเลือกได้ในตัวละครหนึ่งตัว และ ที่สำคัญถ้าเราเล่นแบบปกติเราเลือกได้แค่สามตัว นะฮะ แต่สำหรับ mod ตัวนี้เราสามารถเลือกได้ถึง สิบตัวนะฮะ สร้างไปเลย new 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 สิบตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า สิบตัว ทีนี้พอเราจัดแจงให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในสิ่งที่เราต้องการได้ทั้งหมดแล้ว แล้วก็ next ไปนะฮะ พอ next มานี่สำคัญเลยทีนี้ มันจะมีให้เราสิ่งของพื้นฐานพวกนี้ อ่า เลือกได้เลยจะเอาไหน อาหาร มีกระทั่งเบียร์นะฮะ ข้าวโพดและเนื้อพวกนี้ อาหารสด อาหารอะไรไม่มีเพียบ หรืออาหารพวกที่เราสร้างมา simple หรือว่าระดับสอง ระดับสามนะฮะ ก็สามารถเลือกไปได้ และนี่คือสิ่งที่เจ๋งคืออาวุธนะฮะ ดูว่าเจ๋งไม่เจ๋ง ดูที่ราคาของมัน ยิ่งราคาสูง ยิ่งสุดยอดนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้ไรเฟิลนะฮะ ก็ สามพัน เดี๋ยวเราจะมาดูไกลๆหน่อย อันนี้ ห้าพัน ไรเฟิลเหมือนกัน sniper ไรเฟิลนะฮะ มีอาวุธประชิดด้วย ที่แพงๆก็ทำจากทองส่วนใหญ่ หรือว่าเราอยากได้ตัวนี้นะ พันเจ็ดร้อย แล้วก็ add ไป เอากี่กระบอก จัดไป นี้เราไม่ได้ใช้ละ เราก็ remove อ่า remove ออกไป remove ไป ไม่อยากใช้ remove ไป เอายาไปกี่อันดี เอาไม้ไหม เอาเหล็กไหม เอาเงินไหมแหม หรือว่าจะมาเอาอะไรพวกนี้ได้หมดแม้กระทั่ง จรวดนะฮะ สิ่งที่เราควรเอาไปก็คืออาหารแล้วก็ยาอะไรพวกนี้นะฮะ อ่า ยาไปอะไรไปนี่ก็แล้วแต่เราต้องการละกัน แล้วก็มาเสื้อผ้าเกราะ เราไม่อยากใส่เสื้อผ้าพวกนี้ก็ สุดท้ายเลย อยู่ไหนอะ นี่ชุดเกราะไปเลย ทั้งตัวทั้งดุ้นไปเลยนะฮะ ก็ว่ากันไป สำหรับใครต้องการ เรามาดูกันว่าพอลงไปแล้วเป็นยังไง นะฮะ ตอนนี้ก็มาถึงดวงดาวแล้ว ยานปล่อยตัวลงมาแล้วนะฮะ นี่ก็มีของปกติ นี่คือยานของ คนของลง โอ้โห ของเพียบนะฮะ อยากได้อะไรจัดไปเลยครับ ทีนี้ก็เห็นกันแล้วใช่ไหมฮะ ว่านี่คือสิ่งที่แจ๋วที่สุดเลยนะฮะ ผมยังไม่ได้สร้างอะไรเลย โอเค ก่อนอื่นเราก็มาลองเก็บคงเก็บของก่อน เอาพวกเขานี้มาจากของก่อน โอเค เราก็สามารถเก็บของได้ทุกชิ้นนะฮะ ไปโดนคนอีก อ่า เก็บไป เก็บไป ทีนี้เรามันปัญหาอยู่คือเราต้องมาจับใส่เองไง ต้องมาจับใส่ทีละคน ทีละคน ทีละคนนะฮะ ยังไงพวกเขาก็ไม่ยอมใส่ให้เรา โอเค นี่เรามาดูกันอย่างอื่นกัน เรามาดูในตัวนี้เลย ในคำสั่งจะเห็นได้ว่านี่คือ ตัวที่อันสุดท้ายอ่ะ ตัวขุดแร่นั่นเองฮะ เรากดเครื่องหมายเข้าไป เรามองหาแร่ที่เราต้องการ เช่นตัวนี้นะ เอาใกล้ๆก่อนแล้วกัน เอาตัวนี้แหละ พอเรากดลงไป ดูปกติกันแล้วนะครับ ถ้าปกติเราก็กดได้หนึ่งอัน อย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งไม่ปกติเลย แล้วเรากดตัวนี้ เราก็กด มันก็ได้ทั้งหมดนะฮะ ซึ่งมันก็ สะดวกมากขึ้น ทั้งหมดนะฮะ ทั้งหมดเลย ทีนี้มาดูอันอื่นซิ มีอีกไหม ตัวนี้ไม่มี Structure ไม่มี นี่ ตัวสร้าง อาวุธ ชนิดพิเศษขึ้นมานะฮะสำหรับ มอดชื่อ Rim Effect นะฮะ ตัวนี้เลยสร้างโต๊ะขึ้นมา เราก็สามารถสร้างปืนสร้างอะไรได้นะฮะ อ้าว ผมลืมสั่งคนเดิน ทีนี้ก็สิ่งนี้มาใหม่ แต่สิ่งที่จะมาใหม่เพิ่มมากขึ้น เราจะสามารถหาได้จากไหน หาได้จาก Research นะฮะ ตัวนี้ก็จะมี สิ่งที่ผิดปกติจากเดิมนี่สร้างขึ้นมาให้เรา เวลาเราสร้าง ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ เออผมจำไม่ละไอตัวตัวหนึ่งตัวนั้นที่ผมว่ามันมันคืออะไรนี่ผ่านไป ตัวนั้นคือ สร้างปืน อ่า สร้างปืนนะ โซนไม่มี structure ไม่เกี่ยว product นั้นก็สร้าง สามารถสร้างปืนสร้างอะไรที่ไม่พิเศษได้ อ่า furniture ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมพิเศษมา นะฮะ power อ่า ตัว security นี่ จะเห็นได้ว่ามันเพิ่มมาเยอะ อ่า เพิ่มพวกปืนพวกนี้มา นี่คือตัวที่ผมบอกว่ามันไม่มีอะไรนะ คือ คือตัวปืนผมจำผิดพลาดไปหน่อย แล้วก็มีตัวพวกเทรนเนอร์เห็นไหม ที่ผมพูดให้ฟัง มันก็จะสร้างพวก สนามฝึกซ้อมขึ้นมาให้เรานั่นเอง พลังงานก็ปกติเหมือนเดิมนะฮะ มันจะมี มันจะมีมอที่สร้างขึ้นมา คือขึ้นมาแล้วมี อ่า อะไรนะ ไอตัวพลังงานไอน้ำนะ แปลงพลังงานไอน้ำขึ้นมาให้เราด้วยนะฮะ นี่ก็เหมือนเดิม มันเหมือนเดิม ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรขึ้นมานะฮะ มันก็ไปอยู่เบื้องลึกคือเช่นการรักษาอะไรมาพวกนั้นนะฮะ นี่คือนี่คือขั้นต้นในใน mod ที่ผมลองเล่นดูนะ มันเป็น mod ที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะฮะ แต่ผลเสียของมันก็มีเช่นกัน สำหรับ mod แรกก็คือ mod ที่เพิ่มประสิทธิภาพของคนนั่นเอง จะเห็นได้ว่าทุกคนนี่เก่งกาจสามารถทั้งหมดแล้วใช่ไหม แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ พวกเขาจะมีอารมณ์ที่หัวสูงหยิ่งยโสมากนะฮะ มาดูอารมณ์กันนะฮะ คือตอนแรกก็จะติดลบอยู่ตลอดเวลา ช่วงยิ่งนานๆไปยิ่งติดลบมากขึ้น ติดลบมากขึ้นนะฮะ ทำงานนิดงานหน่อยกินบนพื้น อ่า กินนอนบนพื้นหรืออะไรพวกนี้ มันจะอารมณ์เสียเร็วมากนั่นเอง นี่คือผลเสียของมัน ฉะนั้นเราเวลาเราสร้างตัวละครเนี่ย พยายามสร้างในส่วนที่จำเป็นเท่านั้น เช่นอยากให้สองคนขุดแร่ สามคนวิจัย สี่คนเป็นหมอ เราเลือก เอ่อ status ที่มันแบบเหมาะสม แล้วก็เพิ่มแค่ส่วนนั้นก็พอแล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มให้เต็ม full ทั้งหมดเลย เอาละฮะ เอาก็เท่าที่ทำมาให้ดูก็ประมาณนี้เลย คือมีอะไรประมาณนี้ฮะ สำหรับ mod อะไรที่พิเศษลองแล้วสนุกก็พวกซอมบี้ซัมเบอร์อะไรก็ลองเล่นดู ผมว่าก็สนุกดีนะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ไปลองศึกษาแล้วก็ลองหัดเอามาใช้ดูนะฮะ มันก็เพิ่มรสชาติในการเล่นเกม Rimworld ไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ อ่า สำหรับวิดีโอนี้นะฮะ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะฮะ ขอบคุณมากๆทุกการติดตามนะฮะ มีอะไรพิเศษหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกสนานนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ